แค่ครับนั่นนะท่านจะเขียนท่านจะขีดเอามือจิ้มจิ้มให้
อันนี้ฮะนี่ อืม
บางทีก็เขียนเยอะๆไปก็ถ้าเอาไปให้ท่านดูท่านก็บอกเจ๊งเลยลูกเอาเจ๊งเองนะ
ครับ
อืม
ออกออก
อืม
ออกบอกไหมค่ะ
ครับออกถ้าบอก
เจ๋ง
หลวงพ่อ
กลับท่านก็บอกจะกลับ
เออ
ให้กลับกลับหอกเต้าหอกเต้า ถ้าให้กลับก็หอกเต้าหอกเต้าหมายถึงว่าเลขนี้ต้องกลับแล้วในสูตร
ใน
อ๋อ
ในสูตรก็ให้กลับเอา
สูตรอ๋อ มีใครเรียนกับอาจารย์ไหมสูตรอาจารย์ไม่ให้ใครเลยหรือว่า
ไม่มีครับไม่มี ไม่ไม่ได้ให้ใครเลยสูตรนี้ไม่ได้ให้ใครเพราะเราไม่ได้เปิดเผยครับไม่เคยเปิดเผยให้ใครดู
อืมสูตรนี้ก็คือ อ๋อไม่เคยเปิดเผยอ๋อ
ครับ แค่ลูกศิษย์ทุกคนที่เรียนเรียนไปก็เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเปิดเผยให้ใครดู
ก็ หมดอ๋อ
ครับไม่เคยเปิดเผยครับสูตรนี้ก็เดินดีก็งวดแต่แล้วก็เข้าล่างเข้าบนครับเข้าล่างเข้าบน แต่มันถึง
ที่อาจารย์ให้งวดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับถึงมามันจะมากหน่อยแต่ว่าเราชอบตัวไหนเราก็ดึงไปเราได้ตัวไหนมาเราก็มาจับคู่เอามันจะได้มีคู่ของมันเองคู่ของเขาเอง
ครับ
ครับ
แต่ก่อนว่าเอาเลขสูตรไปผสมกับเลขอ่าหลวงปู่ให้ก็เลยมันจะดูมันเลขจะเยอะ
ครับผม ครับครับ
ที่จริงเลขอาจารย์มีเยอะ
ครับ
มีแค่สองตัวสามตัวแค่นั้นเอง
สองตัวครับสองตัวเอาไปผสมเฉยๆไป
กับเลขสูตร
ผสมอ่าไปผสมกับเลขสูตรเฉยๆครับ
งวดนี้ขอแยกเลขสูตรเลยดีกว่า
ครับผมได้เลยครับ
<laughs> กับอาจารย์มาดูเลขสูตรเลยครับเอาสูตรบนก่อนก็ได้เนาะ
ครับ อ่านี่นะครับ
เอาบนก่อนนะครับมี
อันนี้เป็นสูตรบนครับสูตรบน
อ่าสูตรบน
ครับนี่สูตรบน
ครับเนี่ยสูตรบน
ครับนี่เป็นสูตรบนไอ้ที่วงวงนั่นก็เป็นตัวเด่นตัวเด่นแต่ถ้าใครไม่ชอบในวงก็เอาอันนอกวงก็ได้ถ้าใครได้ตัวเด่นมาก็มาจับเอาในวงก็เอาจับมาในนี้นะครับ ในสูตรนี้
ครับ
อ่าสมมติว่าได้ตัวไหนมาโอ้ตัวนี้มันไม่ออกหรอกเออไปเอาตัวนอกวงได้ไหมได้เหมือนกันครับได้อันนี้แล้วแต่ใครชอบใครชอบมันครับ อันนี้แต่ในที่ผมวงนี่หมายถึงว่าในหลักคำนวณมันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องวงตามหลักคำนวณครับได้หลักของเขามาอย่างนี้ ครับก็ได้มาอย่างนี้ครับส่วนเลขบนครับ
วงกลมนี่หมายถึงว่าเด่น
ครับเป็นตัวเด่นเลยครับเป็นตัวเด่นตัวที่จะต้องมาครับ
จะต้องมา
ครับจะต้องมาก็เหมือนงวดที่แล้วที่วงมีสามแปดแปดสามอย่างนั้นมันก็ต้องมาครับครับนะ
โอ้ ครับเออใช่วงสามแปดแปดสามมา
ครับนั่นนะมันก็ต้องมางวดนี้ก็วงแค่นี้ ครับ ก็ ก็มีแค่นี้นะครับเลขบน ครับ
ก็ที่วงจริงๆถ้าซื้อก็ไม่กี่ตัวนะอาจารย์
ไม่กี่ตัวครับไม่กี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ครับ อ่าเกิดดีไม่ดีเดี๋ยว
หกตัว
หกหาง
เลขอ่าหกตัวเอง
อันนี้อันนี้เลขบนเนาะค่ะ
ครับเลขบนครับเลขบน
อันนี้บน แคปหน้าจอไว้เด้อบนนะครับนี่
ครับเลขบนอันนี้
อ่า
เลขบนก็เอาไปดู
สูตรล่างก็มีอีก
สูตรล่าง
ครับสูตรบนโอ้
เนาะ
อ๋อ
สูตรล่างก็มีอีกครับในสูตรล่าง
อ่ะขอขอดูล่างนิดหนึ่งอาจารย์เผื่อ
ครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวอย่าสับสนเด้อ
ครับอันนี้เป็นสูตรล่างนะใครชอบก็เอาไปลองดูครับ
อ่ะ อันนี้คือซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะ
อ่า ครับสลากสลากกินแบ่งครับครับนั่นนะเอาไปจับคู่เอา
เลขล่างนะครับเนี่ย
ก็มีคู่ของเขาอย่างนี้ครับอ่า
คู่ของเขา
ครับถ้ารอดูว่าจะออกไหมงวดนี้ล่างแต่มันก็ออกมาหลายงวดแล้ว
มัน โอ
ออกมาหลายงวด
้
มันก็ไม่แน่นอนมันก็มีพลาดมีนั่นเหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าถ้าไม่เบิ้ลถ้าไม่เรียงครับ ก็อันว่าได้ <laughs> ครับได้ แต่เราก็ไปแล้วก็ต้องมาครับ กลับบ้างเออก็ดีครับนะ
จ้ะ
ครับก็มี
เพราะเรากินกลับเอ้ยกินข้าวไม่มีกลับก็โอ้โห
ครับ
<laughs> ไม่อิ่มครับนั่นนะก็
ไม่อร่อยเนาะอาจารย์
ครับผม
ก็มีสามเจ็ดกับ
เนี่ยนะ
แปดหก
แปดหก หกหนึ่งหกสามสามเจ็ดเก้าหก
ครับ
ก็มีไม่กี่ตัวเหมือนกันหกตัวเอง
ไม่กี่ตัวครับ ไม่กี่ตัว
หกตัวเหมือนกัน
ล่างอันนี้
ข้างบนและล่างก็มีหกตัวนะอาจารย์
ครับผมนะนะ
ที่ที่วงกลมไว้เนาะค่ะ
ครับในสูตรของเขาก็จะมีตัวเด่นครับตัวเน้นครับตัวเน้น
คือตัวเน้นเลยนะคะ
ตัวเน้น
ครับตัวเน้น
เคยมีไหมอาจารย์ที่ว่า เน้นสูตรล่างแต่ไปออกบนก็มีเป็น
มีเหมือนกันครับมีมีครับ
เป็นเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ แต่ว่าเราเราไม่ไม่จับว่า ถ้าออกบนก็ถือว่ามันพลาดไป แต่ว่าล่างมันก็ออกครับ มันก็ออกอยู่ในสูตรนี้
อืม
บางทีมันก็ออกทั้งล่างทั้งบน ไม่ว่าแต่สูตรบนสูตรล่างก็ออกเหมือนกันครับ ออกบนสูตรบนก็ออกทั้งล่างทั้งบน
อืม
สูตรล่างก็ออกทั้งล่างทั้งบน เมื่อสองสูตรมันมาชนกัน นั่นนะแต่ว่าเราทำเฉพาะสูตรล่างคือล่างบนก็คือบนครับ
อืม
คือ
ไม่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 นั่นเลยแยกแยะออกเลย
แยกออกเลยเนาะ
แยกออกเลย
ครับแยกออกเลยครับ
อาจารย์
ครับ แยกออกเลยบางทีมันก็ออกล่างออกบน แต่ละสูตรมันก็เราก็ถือว่าเออไม่ถูก แต่ว่ามันก็คือไม่ไม่พลาดนะบางทีมันออกทั้งสองสองสองอย่างสองทั้งล่างทั้งบนนะสูตรเดียวครับบน
ค่ะ
อันนี้ล่างล่างมันบางทีมันก็มาล่างมาบนครับนี่นะมาทั้งล่างทั้งบนได้เพราะสูตรนี้มัน ก็อันว่ามันเดินดีเดินดีสูตรนี้
เดินดีและเคยประกวดมาแล้ว
ครับ เคยประกวดมาแล้วครับ
ได้อันดับที่
ครับอันดับที่หนึ่งครับ
รับ ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ครับอันดับ
กี่คนคะอาจารย์
โอ้เยอะเหมือนกันนะเยอะเยอะเยอะมีแต่ระดับทั้งนั้นนะครับ
เยอะ มีรับเกจิอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ครับ ระดับทั้งนั้นเลยครับ
แต่ของอาจารย์นี่ที่หนึ่งเลยอันดับหนึ่ง
ครับที่หนึ่ง
ที่
เลย
ครับเพราะมันเข้าครับ
หนึ่งตลอด
เข้าเยอะ
ไปถามใครก็ได้มีหลักฐานอยู่
ครับ มีหลักฐานครับ มีหลักฐาน อยู่ที่ลพบุรี
อ๋อ อยู่ที่ลพบุรี
<laughs> ครับผมลพบุรีประกวดมาแล้ว
ประกวดมาแล้วลพบุรีอ๋อ
ครับแต่ละอาจารย์กรุงเทพก็ประกวดมาแล้วจนก็มีคนมาเรียนอยู่ แต่ว่าไม่ได้ให้สูตรนี้ไป ให้สูตรอ่าสูตรจับคู่เฉยๆไป
อืม
มีแต่ไม่เอ่ยชื่อเขาอาจารย์ดังเดี๋ยวนี้ก็ดังแล้ว
อ๋อ ดังแล้วใช่ไหม
ดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้วอ๋อ
<laughs> ลูกศิษย์ดังแล้วครับแต่ไม่เอ่ยชื่อนะ
สิทธิ์
จ้ะ
ครับ ยังอยู่ยังอยู่ครับ
อ่า ยังอยู่ยังคุยกันอยู่
ครับยังอยู่ ครับยังอยู่เขาก็ฉลองกันเรื่อยเวลาเลขเขาเข้าสองสามงวดเขาก็ฉลองกันทีหนึ่ง
อืม
ครับ
คืออาจารย์เดินสายหลวงปู่สวงคือไม่ยึดติด
ครับไม่ยึดติด
อันนี้เชื่อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับนั่นนะครับ
ใครจะว่าใครจะด่าใครจะว่าก็ใช้หัวเราะยิ้มอย่างเดียว
ครับเฉยครับ อ่า ครับ อย่างนี้ละดีแหละครับนั่นนะเออใครจะทะเลาะจะเถียงกัน
ดี
<laughs> เรื่องของเขาเออเราเดิน
เอาเรื่องของเราดีกว่าเนาะ
ครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เผยแผ่ไปเรื่อยๆ
อ่า เผยแผ่ไปเรื่อยๆ
ครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ จะผ่านก็ถ้าใครชอบตัวนอกวงก็ได้ไม่เป็นไรครับเออใครมีเลขเด็ดเลขดีเลข เออสม อ่าคำนวณเก่งก็เอามาจับได้ครับมาจับได้ครับ
เอามาจับได้คล้ายกันก็ได้
ไม่เป็นไร ครับนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร บางทีเราจับพลาดไปเออบางทีเออคนอื่นก็มีสูตรเด่นสูตรดีเอามาจับอ่าก็ไม่เป็นไรครับ จับได้ครับนี่เป็นสูตรล่างครับ
ครับ อันนี้เอาสูตรบนอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีคนดูไม่ทันอาจารย์อ่ะ
ครับ ครับอ่า
อ่าเดี๋ยวคุยกับอาจารย์นิดนึงนะครับสูตรบนนะครับอ่าสูตรบนนะครับ บนนี้เราถ้า
อย่าสับสนเด้อนะคะ
สมมติว่าเป็นสามตัวเราจับมาแบบไหนได้สูตรบนเนี่ย
สูตรบนมันมีหลักหลักตั้งหากอีกครับ
มีหลักอีก
ครับ มันจะมีวางของมันเลยครับหลักครับ
สามตัว โอ้โห
มันมีหลักหลักของมันวางวางตำแหน่งของมันเลยจะไม่ต้องกลับเลยครับ
สามตัว
ครับแต่ว่ามันหลายหางหน่อยครับหลายหางมันจะกลับในตัวมันเลย
เขียนถ้าเขียน ถ้าเขียนไปเลยได้ไหมอาจารย์นานไหม เดี๋ยว
นานครับนานนานกว่าจะได้นะน้องคิดเยอะ
ต้องคิดเยอะ
<laughs> นานครับนาน
เอาเอารอรอสูตรสามตัวก็ได้เอาหลังดีกว่า
ครับ อ่าเดี๋ยวจะเผยให้ดูวันใกล้ๆหนึ่งครับ
เอา
เออนั่นนะจะทำให้ดูว่าเออมันทำอย่างนี้อย่างนี้
อันนี้คือเอาแค่สองตัวไปก่อน
ครับเอาของตัวไปก่อน
จะมีสามตัวอีกต่างหาก
<laughs> ครับมีมีครับเลขเลขหลวงปู่ต่างหากเองครับอ่าครับนั่นแหละ
อ๋อ ครับก็ รอนะครับรอเลขเลขที่หลวงปู่โยนให้เนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้เอาสูตรไปก่อนเพราะว่า ถ้าจะ คือเมื่อหลวงปู่ยังไม่ให้เปิดก็ยังยังไม่ต้องเปิดเนาะอาจารย์เนาะรอ
ครับผมครับ
นั่งสมาธิอธิษฐานจิต
ครับครับให้เต็มเต็มให้แน่ใจก่อนครับ ให้แน่ใจถึงจะปล่อยไปออกไปได้
ครับต้องแน่ใจก่อนเนาะอาจารย์
ครับแน่ใจว่าเออใช่ใช่ถึงว่าจะไม่ถูกแต่ว่าขอให้ใช่ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับถ้าผิดก็คือผิดเหมือนคือเรามั่นใจแล้วผิดเราก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ครับ ครับ ครับผม ครับผมเรามั่นใจก็คือว่าเออเรามั่นใจแล้วก็ปล่อยได้
อ๋อ
นั่นนะครับ ขอให้ย้ำโอ้มันเหลืออีกหลายวันเนาะ
เหลืออีกหลายวันเพิ่งออกเมื่อวานเอง
<laughs> ครับหลายวันโอ้นั่งจนเหนื่อยนะ
ก็มีโอกาสเลขจะเคลื่อนได้
ครับผมเคลื่อนได้ครับเคลื่อนได้ครับ
ก็นานมาก อืม ครับแต่ว่าเลขสูตรนี้ไม่เคลื่อนแน่นอน
ครับไม่เคลื่อนยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ
ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
ครับ
คือเลขออกปุ๊บ
ได้เลยครับครับได้เลย
ได้เลย คอยรู้เลขออกอะไร
ครับ ขอให้รู้แค่นั้นเองครับ
ครับ
จับปากกาคำนวณขึ้นเลย <laughs> ทำง่ายครับใครก็ทำเป็น
อ๋อ
นั่นนะขอรู้หลักแค่นั้นนะทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตัดออกได้เลย ครับนี่ยังไม่ได้ตัดเยอะ
ยังไม่ได้ตัดเยอะ
<laughs> ยังครับ
อันนี้คือสูตรบนนะคะอย่าสับสนนะคะ
ครับตัดอีกตัดอีกเหลืออีกไม่กี่หางแล้วครับ
ค่ะ
จะตัดอีกบ่จัน
ครับ ก็มันก็อยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อาอยู่ในนี้นะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับอยู่ในนี้นะครับนั่นนะ
อืมอืมอืม
อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดอีกลองให้ดูอีกก็ได้ว่ามันจะเหลือกี่ตัว
อันนี้จะตัดได้อีกเนี่ย
ได้ครับได้ตัดตัววงออกนะตัวที่วงไว้นะ
อ่ะ